กรรมพุทโธพุทโธไปด้วย ได้นับจำนวนองค์พระองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธี สามสี่สาม ผู้ที่มาใหม่ก็ให้เดินเวียนมาทางเจดีย์คุณโยมที่จะใส่บาตร เดินยาวมาเลยบริเวณเจดีย์ ตอนนี้หลวงปู่ใหญ่ท่าน เมตตารับบิณฑบาตแล้วให้เราเดินตรงมาทางบริเวณเจดีย์ที่จะใส่บาตร วันนี้อย่าเพิ่งใส่ข้าวของหมดเยอะเพราะว่าครูบาอาจารย์ยังออกรับบิณฑบาตไม่หมดยังเหลืออยู่ในศาลาเยอะมากคุณโยม เพราะฉะนั้นผู้ที่ใส่บาตรไปก่อนก็ ดูให้ใส่ได้ครบหมดทุกรูปที่ท่านเมตตาเดินทางมาร่วม ส่วนผู้ที่กำลังเข้ามาใหม่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าตัวเองเอ๊ะโยมจะไปจุดไหนใส่บาตรตอนนี้ต้นหัวสายองค์หลวงปู่ท่านถึงบริเวณหลังศาลาแล้ว ผู้ที่มาใหม่ก็ให้เดินยาวไปบริเวณเจดีย์รอบสระน้ำ สถานที่ไหน พอเข้าแทรกหมู่คณะได้ ก็ให้เข้า ประจำในการที่จะรอใส่บาตร แล้วก็ระมัดระวังเวลาใส่บาตรผู้คนคับแคบ มีผู้คนมากมายมา เวลาเราใส่บาตรไปมือที่เรากำลังดึงกลับมาเนี่ย อาจจะมาโดนหัวเพื่อนบ้างต้องระมัดระวัง นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ที่เมตตาเดินทางมาถึงใหม่ ศาลาฉันภัตตาหารเช้าจะอยู่ที่ ฝั่งขวามือถนนเส้นกลางวัดเข้ามา นิมนต์เมตตาบิณฑบาตให้ลูกศิษย์นำเครื่องอัฐบริขารเอามาตั้งไว้ที่ศาลาครับผม หางแถวว่าท่านสุดอยู่ หัวแถวไปแล้ว หลายครับทั้งโยมทั้งพระเนาะ อะไรครับ หลายอยู่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่า เดี๋ยวให้พระให้ครูบาอาจารย์เพิ่นย่างไปก่อนเบิดแล้วจังไปก็ได้ครับ ครับ วันนี้มีคณะสงฆ์ ในจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ศรีเรา และก็ผู้มีความเคารพในองค์หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ทองอินกตปุญโญ เดินทางมาประมาณแปดสิบวัดได้คุณโยม และก็ รวมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบกว่ารูปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปได้ เพราะที่ลงทะเบียนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว ในภาคเช้าก็เดินทางมาร่วมประกอบพิธีนี้มาก เพื่อเป็นสักขีพยาน ในวันครบรอบ ห้าปีวันมรณภาพขององค์หลวงปู่สุขสุจิตโต และก็จะได้ประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลสมัยนี้ด้วย นั่นก็คือการได้ ประกอบพิธียกยอดฉัตรเจดีย์เพื่อเป็นการสักการะกราบไหว้บูชาของพี่น้องชาวพุทธ เหมือนครั้งสมัยพุทธกาลนั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านได้เสด็จไปโปรด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ตลอดถึงสถานที่สำคัญสถานที่ตรัสรู้ สถานที่ปรินิพพาน แล้วก็สถานที่ ในการประสูติของพระองค์ หรือที่เราเรียกว่าสี่สังเวชนียสถาน พระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมา โดยทำให้เราได้เห็นจนถึงณปัจจุบันนี้ ได้ไปกราบไหว้ที่ประเทศอินเดีย ทีนี้ ทางศาสนาพุทธ ก็เลยนับถือในการเทิดทูนบูชาธรรมของพระพุทธเจ้าเรา ที่นับถือในองค์ครูบาอาจารย์แต่ละรูปนั้น ก็จะสร้างเจดีย์เพื่อเป็นการประกาศว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นเขตพัทธสีมาเป็นวัดที่ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนาเมื่อล่วงเลยไป สามพัน ปี สี่พัน ปีเรานั่งอยู่นี้อาจจะมาเวียนว่ายตายเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ด้วยบุญที่เราได้รักษาศีล ด้วยบุญที่เราให้ทาน นี่ท่านจึงตรัสว่าทานปารมีสัมปันโนการถึงพร้อมด้วยการให้ทานนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เหมือนชาติสุดท้ายที่ท่าน มหาเวสสันดรชาดกได้ทรงบำเพ็ญเพียรให้ทานจนหมดกายวาจาใจ และก็ ชาติที่บำเพ็ญเพียรเป็นพระมหาชนก ทรงเป็นพระมหาบุรุษใหญ่ ในการ ไม่ลดละจากความเพียรว่ายข้ามทะเลเจ็ดวันเจ็ดคืน ดังที่เราได้ทราบนี่เป็นการสร้างบำเพ็ญเพียรขององค์ท่าน ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน การได้มาร่วมพิธีเป็นมหามงคลในการ ยกยอดฉัตรกับองค์หลวงปู่เรา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามวันนี้ใส่บาตรเสร็จก็ให้นั่งสถานที่อันสงบรอองค์หลวงปู่ตอนนี้ท่านก็เดินทางถึงช่วง บริเวณเจดีย์ คุณโยมที่มาใหม่ก็มาตั้งแถวรอบริเวณศาลาได้ บางคนโยมก็ยังมาถามอาตมาว่าเวลาไหน ยังประกอบพิธียกยอดฉัตร ก็คือในช่วง แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเราไปพร้อมกันที่บริเวณเจดีย์ได้เลย ในช่วง เก้านาฬิกาก็จะเริ่มประกอบพิธีหลังจากองค์ท่านฉันภัตตาหารเช้าเสร็จก็แจ้งอย่างเป็นทางการให้พี่น้องสายบุญเราได้ทราบ วันนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนเท่าที่ดูในสายตาหรืออาจจะมากกว่านั้น นี่เป็นแรงศรัทธา ที่ไม่มีใครบังคับได้มาทำบุญกับองค์หลวงปู่ใหญ่ทองอินกตปุญโญและน้อมรำลึกถึงองค์หลวงปู่โศกที่ท่านละไป นี่แหละท่านจึงบอกว่าพระดี เป็นสีแก่ชาติเป็นสีแก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธี อาหารใส่บาตรให้ใส่เฉพาะข้าวเหนียวผู้ที่มาใหม่ ห้ามนำสิ่งอื่นไปใส่ในบาตรขององค์ท่าน ส่วนอาหารที่เราจะถวาย ให้นำมาประเคนพระเจ้าหน้าที่เอาไว้ภายในศาลา และก็ห้ามไปจับที่โต๊ะรับประเคนแล้ว บางโยมอาจจะไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อทราบแล้วก็ให้ยึดถือเป็นข้อวัดปฏิบัติ นี่แหละคือวัดป่าของเราอย่างแท้จริง ชอบแบบสมถะแบบเรียบง่าย แต่ไม่ง่ายในสิ่งนั้น ในนั้นในข้อแบบว่าง่ายๆ ก็จะมีระเบียบ เป็นข้อยึดปฏิบัติ ที่ครูบาอาจารย์ท่านวางไว้แบบเรียบงาม เป็นจริยวัตรในของแต่ละองค์ที่ จะสื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็น คุณโยมใส่บาตรเสร็จให้อยู่บริเวณด้านนอกศาลาก่อน เดี๋ยวจะพึ่งเข้ามา เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านมามาก สถานที่อาจจะคับแคบ อย่าพึ่งนั่งตันทางบริเวณทางเข้าศาลา นั่งเว้นไว้ก่อน รออยู่ด้านนอกก่อน
นี่อยู่ช่วง นี่ละ
ที่มาใหม่ รอใส่เข้ามาในศาลา ก็ได้ แต่ท่านจะเข้าศาลาแล้ว อาหารแห้งไม่ต้องไปใส่บาตรองค์หลวงปู่นะคุณโยมที่มาใหม่
โอเคโอเค
ขอเฉพาะข้าวเหนียวใส่ในบาตรลงทานเท่านั้นพอ
เพิ่นสุดแล้วเด้อ เพิ่นสุดเพิ่นสุดแล้ว นี่
ผู้เข้ามาในศาลาแล้ว ขอให้อยู่ในความสงบก่อน อย่าเพิ่งพูดคุยกันนั่ง สำรวมวาจาไว้เหมือนองค์หลวงปู่ท่านสอนนั่นแหละ เข้ามาในศาลาคือสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่พระสงฆ์ท่านสวดมนต์ใส่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มาคุยกันใส่เดี๋ยวจะไม่เป็นมงคลเหมือนองค์ท่านว่า มาว่าเนี่ยมาหาความสงบหรือเปล่าหรือมาพูดคุยกันเพราะฉะนั้นเข้ามาในศาลาก็อยู่ในความสงบก่อนรอองค์หลวงปู่ใหญ่พร้อมด้วยครูบาอาจารย์
เดี๋ยวเพิ่น เพิ่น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 รับรับเพิ่นรับนี่ก่อนเดี๋ยว ฮะ เพิ่นเพิ่นรับเพิ่นรับบาตร เด้ บ่ได้ซูนดิ บ่ได้ซูนบ่ได้ซูน ในในในหอฉัน มืดบ่ แสง เข้าไปแล้วไปนั่งแล้ว แสงแสงจ้าบ่อันอันอันนี้แสงจ้าบ่นี่
หลังจากครูบาอาจารย์ท่านออกรับบิณฑบาตเสร็จ พี่น้องเราก็หาที่สัปปายะนั่งอยู่ในความสงบ รอรับพรจากองค์หลวงปู่ใหญ่ เสร็จสิ้นแล้วก็แยกย้ายกันไปรับประทานอาหาร ตอนนี้ก็กำลังพิจารณาอาหารอยู่ ก็ให้เรานั่งอยู่ใน อาการสำรวมก่อน เพื่อเป็นการ ไม่กระเติบเกินไป
ได้บ่นี่ฮะ มันครึ่งแล้วนี่ ครึ่งเด้ บ่เด้ เพิ่นบังเพิ่นบัง เพิ่นบ่ทันได้ ได้ยินเด้เดี๋ยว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  อาจิตหัวเห็นบ่
เรียนถวายเพื่อทราบนะครับ หลังจากเมตตารับบิณฑบาตเสร็จแล้ว ก็ให้เวียนเข้าทางด้านขวามือ เพื่อรับพิจารณาอาหารบนโต๊ะได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าที่รับรองเรียนถวายเพื่อทราบผู้ที่ออกรับบิณฑบาตอยู่นิมนต์ครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อใหญ่พาพี่น้องเรา พระเดินกระโดดเสงี่ยมที่กลับมาเจริญพรคุณพ่อ